เกิดอะไรขึ้นกับประเทศสวีเดนคะเนี่ยคือช่วงนี้คนหายบ่อยมากและส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดนะคะ เมืองเล็กๆของของอ่าประเทศสวีเดนค่ะ อย่างล่าสุดนะคะภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย มีการแจ้งว่าคนหายถึงสองคน และก็มากกว่านั้นอาจจะมีมากกว่านั้นนะคะ แต่ล่าสุดมีการออกหนังสือพิมพ์นะคะว่าจังหวัดเล็กๆเมืองหนึ่งนะคะชื่อฟานเกียบไบนะคะ ทางใต้นะคะของประเทศสวีเดนเนี่ย มีการแจ้งคนหายสองคนนะคะ คนแรกก็คือเด็กหญิงวัยสิบประมาณสิบปี อีกคนหนึ่งคือผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีค่ะ ซึ่งเคสแรกนะคะก็คือน้องวัยสิบปีเนี่ยหายไปเมื่อวันพฤหัส แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านตามที่ควรจะเป็นนะคะ ตามตามนัดหมายที่เขาให้กับคุณทางคุณพ่อคุณแม่ไว้ แต่ปรากฏว่ามีการแจ้งความและทางตำรวจนะคะ แล้วก็หน่วยหน่วยแบบว่าลงพื้นที่ตามหานะคะ ก็พยายามตามหาปรากฏว่าเจอน้องในวันถัดมาค่ะ ก็คือวันศุกร์ แล้วก็มีการตรวจสุขภาพนะคะ คือน้อง ปลอดภัยดีไม่พบร่องรอยบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็มีการแจ้งว่าตอนนี้น้องได้อยู่ในอ้อมกอดของพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีการลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ก็คือจบ จบ happy ending ค่ะ ในมุมกลับกันนะคะ ผู้หญิงวัย สามสิบห้า ปี มีการแจ้งว่าเขาหายตัวไปเมื่อช่วงตอนเช้าของวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็มีการแบบว่าทองฐานแบบ ลงพื้นที่ตามหาค่ะ ปรากฏว่าเจอในวันเดียวกันนะคะ ตอนกลางคืน ก็คือคืนของวันอาทิตย์นะคะ แต่เจอเขาเนี่ย เป็นศพค่ะ ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กันพื้นที่ที่พบศพของผู้หญิงวัย สามสิบห้า ปีคนนี้นะคะ แล้วก็รอทำการตรวจพิสูจน์นะคะ แล้วก็ตั้งข้อหาประมาณว่าเชิงฆาตกรรมค่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาคงจะเสียชีวิตแบบไม่ปกตินะคะ คงจะไม่เป็นธรรมชาติเนาะ ก็เลยแบบ เริ่มแบบว่าตั้งตั้งข้อหาในกรณีของการฆาตกรรมค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบเชิงลึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้นะคะ จะได้ข้อมูลอัปเดตข่าวสารอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้ทั้งหนังสือพิมพ์เพียงแค่แจ้งว่าสองเคสนี้ในจังหวัดเดียวกันได้มีการเจอ แล้วนะคะ อีกคนหนึ่งคือร่างไร้วิญญาณก็คือ ผู้หญิงวัย สามสิบห้า ปีนะคะ หายไปในช่วงเช้าแล้วก็เจอในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกคนหนึ่งก็คือน้องนะคะ หายไปเมื่อช่วงวันพฤหัส แล้วก็เจอในวันถัดมา น้องปกติดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ไม่พบร่องรอย บาดแผลใดๆทั้งสิ้นตามร่างกายนะคะ น้องโอเค แล้วทุกอย่างก็จบไม่มีการขุดคุยไม่มีการลงประเด็นเชิงลึกนะคะ ทีนี้เนี่ยในกรณีของผู้หญิงวัย สามสิบห้า ปีนะเดี๋ยว สามสิบห้า ปีนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าทางตำรวจเขาจะเริ่มสืบสวน แบบไหนอะไรยังไงเนาะแล้วก็หวังว่าจะมีความคืบหน้านะคะอย่างนิวก็จะนำมานะคะแบ่งปัน ถึงความคืบหน้าของกรณีนี้เนาะก็น่าก็น่าก็น่าแบบว่าสนใจเนาะว่ามันจะจบแบบไหนเนาะเพราะว่าทางตำรวจเขาเก่งมาก ทางตำรวจสวีเดนเขาเก่งมากนะคะเขาเช็คแป๊บเดียว แต่เขาค่อนข้างที่จะแน่น จะแน่นด้วยหลักฐานแล้วเขาถึงจะรอประกาศทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกัน แล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปยังญาติของผู้สูญเสียนะคะ แล้วก็ขอแสดงความดีใจไปยังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติของน้องวัยสิบปีนะคะ ที่พบน้องในวันถัดมาน้องปลอดภัยดี อายุประมาณสิบ สิบขวบสิบปีเนาะคือเก่งเนาะใดๆเลยก็คลิปนี้นะคะนิวมาบอกเล่าแบบรวบรวมเนาะมันเป็นคนละเคสกันแต่นิวมารวมเป็นเคสเดียวกันเป็นคลิปเดียวกันเพราะนิวมองว่าเป็นจังหวัดเดียวกัน แล้วก็มีการแจ้งนะคะจากหนังสือพิมพ์เนี่ยล่าสุดที่นิวอ่านเนาะนิวก็เลยมาสรุปเป็นสองข่าว ในคลิปเดียวกันค่ะ เพราะว่าเกิดจังหวัดเดียวกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนะคะ เราไม่ทราบเลยนะคะว่าคนรอบข้างเราเขาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการประกาศเปลี่ยนกฎหมายใหม่นะคะ ในการควบคุมคนที่ไม่ปกตินะคะ ให้อยู่ บำบัดได้ยาวขึ้นเนาะแต่แบบ ก่อนหน้านี้อ่ะหลุดออกมาแล้วเราจะรู้ไหมว่าเขาปกติหรือไม่ปกติเนาะตรงเนี้ยต้องใช้ชีวิตให้ระมัดระวังแล้วก็ให้ปลอดภัยนะคะ แล้วเข้าสู่ช่วงหน้าฤดูหนาวเนาะมันมืดเร็วอะเพราะฉะนั้น ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังค่ะ ด้วยความเป็นห่วงของนิวนะคะ คนไทยในประเทศสวีเดนค่ะ โอเคค่ะ